หมดใหญ่หั่งฝนใหญ่สิมาว่าซั่นเพิ่นว่า อ่า วันนี้นะครับ จะพา ไปดู หมายตกเบ็ดนะครับ สภาพ สาย เดิมๆตกเบ็ดนะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปตกเบ็ด นะครับ โอ้ยน้องของบึงนะครับเบ็ดไม้คันไม้ไผ่เหมือนเดิมนะครับผม เช็คสภาพ น้ำนะครับแล้วก็ พันปลานะครับ ว่ามีไหม จะมีปลาอะไรบ้างที่มากินนะครับ ไปไปดูครับ ไม้นี้หมายหนองแล้งนะครับ จะมา ตกเบ็ดคันไม้ไผ่นะครับ น่าจะเป็นปลาหลังเกาะนะครับก็เป็นปลาอย่างอื่นก็ไม่รู้นะครับดูก่อนนะครับ ผมไม่ได้มานานแล้วนะครับ ธรรมชาติสวยงามมากนะครับ นี่แหล่งน้ำ สวยงามมากนะครับ ไม่เคยใช้ น้ำไม่เคยแห้งนะครับ นี่ ปี สมัยเด็กๆนี่ผมมาเล่นน้ำตรงนี้นะครับ เพื่อนมาเล่นน้ำนะครับมีท่าให้เล่น ตอนนี้มันไม่มีใครมาเล่นแล้วครับมัน ไม่ได้เป็นที่นิยมแล้วนะครับ ช่วงเดือนเมษายนโอ้คนเต็มเลยครับตอนนี้ ตอนนี้ก็เป็นสำนักงาน อบตนะครับ ตรงกลางครับ ข้างในเนี่ย <laughs> ใกล้ถึงที่หมายแล้วครับ อ่าสวัสดีครับวันนี้อ้วนหนองแล้งจะพามา ตก ปลานะครับด้วยคันไม้ไผ่นะครับ อ่าไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ปลาสายพันธุ์อะไรครับ อ่ามาดูกันเลยครับผม นี่ครับตัวแรกครับเพิ่งได้มาเมื่อกี้นี้ครับ ครับตัวแรกครับ เพิ่งได้มานะครับเมื่อกี้นี้ครับ เดี๋ยวจะเก็บ เข้าไว้ตรงนี้นะครับ ดูนะครับท่านผู้ชม นี่ ลงไปแล้วนะครับ ดูดูครับดูครับดูครับท่านผู้ชม โอ้สู้ใหญ่เลยครับ สู้ใหญ่เลยโอ้ได้แล้วครับได้แล้ว โอ้โห อุ้ย ปลาขาวหลังเกาะครับ มาเป็นหมู่ๆเลยครับตัวนี้ อืม ได้อีกสักห้าตัวเนี่ยพอได้ตำน้ำพริกเลยครับเนี่ย ดูครับดูครับ เนี่ย จะเก็บนะครับเก็บใส่ ที่ใส่ปลานะครับ ได้แล้วครับสองตัวนะครับ ได้แล้วครับ ลงไปแล้วนะครับ สองตัวครับผมอยู่ในนี้ครับสองตัวแล้ว ครับ ที่ใส่ปลานะครับ หมายนี้หมายใหม่นะครับ เป็นป่าบัวครับเป็นหมายป่าบัวนะครับดูครับ หมายนี้ ยังไม่รู้ว่ามีตัวอะไรนะครับเพิ่งจะลงเบ็ดนะครับ หมายนี้ นะครับ ไม่รู้ว่าปลาจะมาฉวยเหยื่อนะครับ ยังไม่รู้เลยนะครับ อ่า มีแล้วครับ มีแล้วครับ มีมาช่วยแล้วครับ โอ้ ดูครับท่านผู้ชม ปลาเข็ง <laughs> ดูครับ โอ้โห ปลาเข็งเยอะครับแถวนี้ <laughs> ปลาเข็งน้อยครับผม ไม่เอานะครับ ปล่อยครับผมดูดิ ใส่เล็กครับ <laughs> โอ้โห ดูมัน
กินแล้วพยาธิตายหมด โรคเกาต์โรคเบาหวานความดันหายหมด ไปกินเพื่อแบบ